กันที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน ได้จัดพิธีถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค รวมไปถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเนื่องในวันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะโดยธรรมครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา เวลา 18:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่า เนื่องในวันธรรมชัย วันแห่งชัยชนะโดยธรรม โดยมีการถ่ายทอดสดงานบุญผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรได้มีโอกาสร่วมกันสั่งสมบุญกุศล ภายในงานท่านประธานสงฆ์เป็นผู้แทนเปิดกรวยสักการะหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว เป็นประธานบุญพิธีน้อมถวายพานดอกไม้ จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้ยังได้มีโอกาสร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะเป็นพิธีถวายคิลานเภสัชนะครับหรือยารักษาโรค โดยมีประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว พิธีถวายอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรนงนุชบุญสวรรค์และกัลยาณมิตรอนงนาถเวทโยธิน พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชน ได้ร่วมกันน้อมถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญกันทุกท่าน อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มีโอกาสจุดประทีปซึ่งการให้แสงสว่างนี้เองครับก็จะเป็นบุญกุศลถือได้ว่าเป็นการให้จักษุด้วยนั่นเองนะครับ